ผม ก็ ขอบคุณ พิธีกรนะครับ เอาวันนี้นะฮะมีเขาเรียกว่า องค์ความรู้นะครับดีๆเกี่ยวกับ เกษตรกรทุกท่านนะครับคง เป็นที่ทราบกันดีมันสำปะหลังก็เป็นอีกพืชหนึ่งนะฮะที่สามารถทำเขาเรียกว่าอะไรสร้างรายได้นะครับแล้วก็สามารถต่อยอดเพื่อเป็นโอกาสได้หลังจากที่อกหักจาก อ้อยนะครับเพราะว่าอ้อยปีนี้นี่ดูแล้วราคามัน มันมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ เกษตรกรหลายท่านนะครับก็หันมาที่มันสำปะหลัง เพราะว่าราคาแถว กำแพงเพชรนะครับแถวอำเภอปางศิลาทองเนี่ยก็คือ เป็นพื้นที่ปลูกมันที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเป็นเนินเป็นเขา เรามาดูกันนะครับว่า เกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขามีวิธีการทำยังไงที่ทำแล้วได้ผลผลิต จาก ปกตินี่สามตันนี่ก็ซื้อหัวหมูมากันหลายหัวแล้วแก้บนกันลืมๆเลยฮะเพราะปกติเนี่ยก็ตันสองตันมาได้สามตันนี่ก็เฮกันทั้งบ้านนะครับที่ลงพื้นที่แล้วได้ไปประสบเจอปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่ ทีนี้ แล้วยูนิไลฟ์ของเราไปช่วยยังไงอ่ะ ก็ช่วยเรื่องปุ๋ยครับเรามีเทคนิคดีๆเราก็นำไปนำเสนอของเราว่าปุ๋ยเรามันดีตรงไหนอ่ะ ใส่แล้ว มันมันเขียวไหมล่ะ รากมันดี ลงหัวเร็วมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับแต่นี้เรามาดูกันว่าเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขามีเทคนิค การใช้ปุ๋ยของยูนิไลฟ์เนี่ยแล้วได้ผลผลิต เขาทำกันยังไงนะครับไปเลยครับ เริ่มแรกนะครับการเตรียมดินนะฮะแน่นอน เกษตรกรทุกท่านนะครับการจะเริ่มทำผลผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับการเตรียมดินเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด เตรียมดินดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ อย่างมันสำปะหลังเราก็เอาหัวมานะฮะต้นต้นตอนนี้ก็ขายดีเหลือเกินนะครับ รายละ แปดพัน ถึง หมื่น บาทที่คิดในใจก็ อยากจะลัก ไปปลูกสักงานสองงานนะฮะฉีดซีวิวไมเนอร์ปุ๋ยเขียวให้ต้นสูงเท่ากับเสาไฟฟ้าครับ ขายต้นครับตอนนี้ต้นราคาดีครับหัวไม่สน ปัญหาตัวนี้ก็คืออาจจะมีช่วงฤดูกาลของฝนมันแล้งนะครับเสียบแล้วเสียบหลายครั้งก็ ตาย ก็ทำให้ เกษตรกรช่วงนี้ใครมีต้นต้นพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ตัวนี้ครับ ก็เป็นช่วงโอกาสของเขาที่สามารถดึงราคานะครับทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ต้นมันเลยแพงเอามาดูการเตรียมดินครับก่อนปลูก เกษตรกรพื้นที่ในของจังหวัดกำแพงเพชรแถวอำเภอปางศิลาทอง บ่อถ้ำ ปางมะค่าขึ้นไปคลองลานนะครับ ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะลงผานสามหรือถ้าเป็น รถไถคูโบต้าก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับที่สามารถควักดินจกดินให้ลึกๆ เพื่อสร้างเขาเรียกว่ายกร่องให้มันสูงแล้วก็ตีพรวนดินให้ให้ ให้ป่นให้ละเอียดเพื่อสะดวกแล้วก็ เสียบเวลาเสียบเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับต่อครับ จากนั้นนะครับ เราไถเสร็จแล้วเราก็พรวนดินให้เรียบร้อยนะครับ มีปุ๋ยของเราก็แนะนำเป็นสูตรสามสิบเก้าหกหรือสูตรสิบแปด สิบแปด ที่นิยมใช้กันในเขตพื้นที่อำเภอปางศิลาทองหรือในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะเน้นเป็นตัวที่สามสิบเก้าหกมากกว่า นะครับเพราะว่ามันมี หน้าค่อนข้างจะสูงเวลาเสียบไปเนี่ยรองพื้นไปเนี่ยมันมันจะเขาเรียกว่าลงรากเร็วแตกเร็วแล้วก็เจริญเติบโตเร็วจะไม่เน้นไปที่สิบแปด สิบแปด นะครับหลังจากเราพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหว่านเลยครับ จะใช้เครื่องหรือใช้คนก็แล้วแต่ตามสะดวกสบายเจ้าของนะครับถ้าจ้างเขาก็จะคนหรือจะหว่านจะใช้เครื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกนึงนะฮะของเรามันได้สองไร่ สองไร่นิดๆนะครับหรือบางพื้นบางพื้นที่หรือเกษตรกรบางท่านเนี่ยประหยัดหน่อยก็อาจจะถึงสามไร่แต่เราไม่เน้นให้เกินสี่ไร่ ดูว่ามันจะจืดไปนะครับรองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกเป็นหลักนะครับบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นสิบแปด สิบแปดอันนั้นก็แล้วแต่สะดวกสบายของของเกษตรกรนะครับอันนี้ภาพไปเก็บมาที่ อำเภอปางศิลาทองนะครับลูกค้าของเจ๊หงนะครับที่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอาโชว์นะฮะสองไร่นะจ๊ะต่อเลยครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราพรวนดินสำเร็จแล้วก็คือชักร่องเลยฮะ ยังไงเอาชักให้เขาเรียกว่า ให้ร่องมันใหญ่ ใหญ่ก็ได้เปรียบครับเพราะว่ามันธรรมชาติของมันเขาเนี่ยเขาจะแตกข้างแตกเป็นแขนงเลยเหมือน วงกลมออกเป็นกระด้งนะครับข้างๆ จะชักตรงชักขวางอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของ ตรงนั้นนะฮะว่าอาจจะขวางทางน้ำหรือจะปล่อยให้ทางน้ำเนี่ยไหลตามสะดวกสบายเลยครับแต่วันนี้นิดนึงก็คือร่องต้องใหญ่นะครับ ชักร่องให้ใหญ่เข้าไว้ แล้วก็ให้ตรงนิดนึงนะครับเวลาน้ำมันระบายเนี่ยมันจะได้ไหลลงเร็วๆนะครับแต่บางพื้นที่เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าพื้นที่ลาดเอียงนิดๆเนี่ยฮะ เออตรงนี้มันแล้งจัดเลยฝนและน้ำไม่ค่อยตก ก็อาจจะชักร่องขวางก็ได้นะครับเพื่อว่าดักทางน้ำไว้นะครับแต่ว่าเน้นนิดนึงก็คือร่องใหญ่ ต่อไปครับ จากนั้นนะครับเสียบตามปกติครับนะฮะดูร่องนะฮะอันนี้ก็ยังถือว่ายังใหญ่ไม่ไม่ไม่ยังไม่เท่าที่ควรแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการชักร่องนะครับ ทีมงานนะครับที่ไปถ่ายมานะฮะเดินเร็วมากนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่อำเภอปางศิลาทองนะครับโอ้โหเสียบ กับคนหลายๆไม่ทันนะครับเพราะเด็กวัยรุ่นด้วยครับหนุ่มใหม่ไฟแรงนะครับ ต่อครับ เนี่ยครับหลังจากที่รองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกของเรา เสียบไปเสียบมานะครับผลออกเป็นอย่างนี้ครับ มันแตกแตกรากดีเร็วโตเร็วออกใบได้ดีนะครับดูลักลักษณะของ ต้นมันสำปะหลังเราที่รองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกก็คือมันจะเขียวใบสมบูรณ์นะฮะดูเห็นนะวิบวับวิบวับเลยครับลักษณะของใบและก็ลำต้นนะครับลงหัวเร็วครับ ถ้ารองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกของเราเนี่ย เดือนกว่าๆนะครับสามารถเข้าไปคุยไปคุย รากดูได้เลย มีหัวแล้วฮะแต่บางพื้นที่เนี่ยที่อาจจะเป็นรองพื้นรองพื้นด้วย ปุ๋ยของตลาดทั่วไปนะครับจะเป็นปุ๋ยดินปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยช้างแดง เราลองพิสูจน์ดูแล้วครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยบางพื้นที่ เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตมันไม่สมบูรณ์เหมือนกับปุ๋ยสามสิบเก้าหกของเราที่ใช้รองพื้น นะครับหรือบางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ทนแรงเท่าไหร่แต่ของเรานะครับ เมื่อ รองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกแล้วดินมีความชื้นเมื่อไหร่ถ้าเราเสียบเมื่อไหร่นะครับ ระยะเวลาแค่สิบกว่าวันเนี่ยของเราเนี่ยเริ่มแตกใบแตกใบอ่อนแตกร่างแตกแขนง ถึงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็ภาพอย่างที่เห็นนะครับ เขียวใบใสใบสมบูรณ์เลยนะครับรองพื้นด้วย สิบสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับด้วยสูตรสามสิบเก้าหกของเรานะครับ ต่อเลยฮะ อ่า หลังจากอ่าบางท่านในพื้นที่นะครับบางท่านเขาก็ลองพื้นบ้างไม่ลองพื้นบ้างกันแล้วแต่ตามความสะดวกสบายของเรียกว่าของเกษตรกรนะตามความต้องการของเขาเราก็ ไม่บางทีก็ไม่สามารถจะไป แนะนำของเขาได้เขาคือบางพื้นที่ก็เคยใช้แบบว่าไม่รองพื้นนะฮะ รอใส่ช่วงอายุประมาณสักเดือนสองเดือนดีกว่าได้เหมือนกันก็ได้ครับ แล้วแต่เลยครับตามสะดวกสบายหลังจากที่เราไม่ได้รองพื้น ก่อนที่จะปลูกอ่ะหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับถ้าเกิดมันมันสวยโตมาได้ได้อายุขนาดหนึ่งหรือสองเดือนเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินได้ครับใส่ด้วยสามสิบเก้าหกของเราใส่โรยไปรอบๆโคนนะครับหรือ ระหว่างต้นก็ได้แล้วแต่ความ แล้วแต่พื้นที่ของเราก็ไม่เหมือนกันอ่าลองพื้นอ่าหว่านลงโคนเสร็จหรือโรยตามโคนเสร็จก็ทำการแท็กด้วย รถควายเหล็ก รถอีต๊อกบ้านเรานะครับแต่ว่าแถวบ้านผมเรียกว่าควายเหล็กมันอึดมันถึกดีครับใช้มันไม่มีบ่นเลยฮะทำงานอย่างเดียวเลยบัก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 อย่างเดียวเลยครับ ก็อย่างนั้นนะฮะ พอดีไม่ได้เก็บรูปมาฝากนะครับจอดรถไม่ทันนะฮะ ฝนก็มาด้วยวันนั้น แท็กร่องด้วยรถอีต๊อกหรือรถควายเหล็กของเราครับเพื่อ เอาดินนะครับไปกบบนร่องเราก็สร้างร่อง แล้วก็กบปุ๋ยของเราด้วยนะครับเพื่อ เวลาแดดออก ร้อนๆเนี่ย ก็ในช่วยของการให้ปุ๋ยไม่ระเหิดระเหยไปไหนแล้วเวลาฝนตกออกมามันก็อุ้มน้ำต่อนะครับ ต่อฮะ เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับที่พิสูจน์ลงไปที่เราได้ทำการ ทดลองแล้วว่าเกษตรกรของเราที่ใช้ปุ๋ยยูนิคสามสิบเก้าหกเราลองพื้นนะครับผลไม่ได้จริงๆครับ อย่างนี้เลยฮะ สี่สิบสี่ user นะครับอ่าขอบคุณมากนะครับยังเข้ามายังทันนะฮะตอนนี้ยังทันนะครับใครทำกับข้าวหรือใครกำลังทานข้าว กรุณาหยุดสักแป๊บนะฮะมาฟังข่าวสารดีๆองค์ความรู้ดีๆจากที่ เซ็นเตอร์ออนไลน์นะครับเรื่องมันสำปะหลังนะครับการเทคนิคการใช้ปุ๋ยยูนิคในการ รองพื้นหรือ ใช้ในไร่มันสำปะหลัง นะครับอ่านี่ฮะ ลงไปดูเลยครับเจ๊หงก็ไปนะครับเพราะว่าเจ๊หงเจ้านี้ เป็น เขาเรียกว่าเจ้าค่อนข้างจะใหญ่นะครับขายปุ๋ยทีนึงปีปีนึงก็หลายพันลูกนะครับของของยูนิไลฟ์พอใช้แล้วว่าลูกค้าเริ่มติดและเจ๊หงเองเขาก็ปลูกมันสำปะหลังด้วยปลูกไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าไร่นะครับอันนี้ของลูกค้านะครับที่รองพื้นด้วยสามสิบเก้าหกแล้วก็ หลังจากที่ว่าลองพื้นแล้วประมาณสักสองสามเดือนแล้วก็ไปคุยดูครับคุยหัวดูว่าเออมันจริงหรือเปล่าที่ เจ้าหน้าที่นักวิชาการเขาคุยน้ำลายแตกฟองเลยนะฮะว่า ใช้ปุ๋ยยูนิไลฟ์นะหัวมันออกเร็วต้นมันสมบูรณ์ใบมันหนาจริงก็ไปคุยดู ก็เป็นที่น่าพอใจครับดีใจมากๆเลยครับลูกค้า ได้รับคำตอบมาโอ้โหหัวมันดก ลงหัวดีจริงๆแล้วก็ต้นสมบูรณ์นะครับสามารถต่อยอดขายต้นได้อีกหรือว่าเอาต้นเนี่ยไปทำพันธุ์ได้ได้ได้ต่อไปอีกนะครับ อ่าฮะดูฮะมันสำปะหลังสมบูรณ์ลงหัวเร็วนะครับใช้ปุ๋ยยูนิคสามสิบเก้าหกเรานะครับ อันนี้ในเขตพื้นที่ของอำเภอปางศิลาทองนะครับแล้วก็เขตอำเภอใกล้เคียงของขุง ขึ้นไปทางคลองลานนู่นก็มีนะครับ ต่อเลยครับ อ่ะเนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับโอ้โหดูปากเจ๊หงนะครับ โอ้โหมันใหญ่มากครับเนี่ยลูกค้ารายนี้นะครับ อ่าอยู่ในเขตของอำเภอ คลองลานนะครับทำมันสำปะหลังอยู่ประมาณ แปดสิบถึงร้อยไร่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยสร้างบ้านด้วยเงินของ ยูนิไลฟ์ล้วนๆเลยจากการทำมันสำปะหลังและประสบความสำเร็จจากที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนี่ยก็เต็มที่ก็ได้ไม่กี่สิบตันแต่ถ้ามาเป็นของของยูนิไลฟ์นี่คือสามารถสร้างบ้านราคาสี่แสนห้าแสนได้เลยนะครับ ไปดูได้นะครับพาไปดูได้ครับตอนนี้เปิดเป็น ร้าน gift shop เล็กๆให้ลูกสาวนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ไปหมดทุกที่ครับลงไปดูเลยครับว่ามันระยะประมาณสักสองเดือนสามเดือนเนี่ย ที่รองพื้น ของยูนิไลฟ์ด้วยสามสิบเก้าหกเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเราก็ไปเก็บตามเอารูปภาพมา เพื่อเอามาการันตีแล้วก็เอามามาให้ลูกค้าลูกค้าทั่วไปที่ยังไม่ได้ใช้สินค้าของยูนิไลฟ์เนี่ยได้มาดูว่าเออปุ๋ยของเรามันเป็นอย่างนี้ฮะมันสามารถ ทำให้ เกษตรกรในพื้นที่เนี่ย เพิ่มผลผลิตได้จากเต็มที่สามตันเนี่ยก็ขึ้นมาสี่ตันห้าตันหกตันถึงเจ็ดถึงแปดตัน นะครับในพื้นที่ ต่อเลยครับ อ่ะฮะอ่าช่วงนี้นะครับผมมีสาระดีๆจากคลิปเล็กๆน้อยๆนะฮะที่อ่าลูกค้าก็เรียกว่าลูกค้าที่เปิดเป็นศูนย์ด้วยเจ๊หงของเรานะครับเจ๊เซมหงศรีสุทธิสัมพันธ์นะครับ เป็นเขาเรียกว่าคลิปเล็กๆน้อยๆที่อยากให้ทุกท่านลองฟังดูนะครับว่าเจ๊หงเนี่ย เขาใช้ปุ๋ยยูนิคของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลย เขาได้ผลผลิตเป็นยังไงไปฟังกันครับ
หัวเยอะมาก ยังจะหัวเล็กหัวน้อยนี่ยังอีกเยอะมาก หัวเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบหัวตั้งมั้งเงาเนี้ยเพิ่งได้สามเดือนกับอีกห้าวันก็ลองพื้นครั้งเดียวเนี่ยหัวขนาดเนี้ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลยนะประหยัดไปเยอะปีนี้ประทับใจมากเลย ชาวไร่เกษตรกรทุกคนอ่ะไม่มีแล้วคำว่าขาดทุน
อ่า อันนี้คือคลิปเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ตอนแรกก็อยากจะเปิดให้ฟังหมดนะครับ เดี๋ยวกลัวเวลาไม่พอเพราะว่าคืนนี้ของเรามันค่อนข้างจะคิวยาวนิดนึงนะครับเอาแค่ว่าอ่าสั้นๆแล้วกันว่าสามเดือนกับอีกห้าวันเนี่ยหัวมันออกประมาณยี่สิบกว่าหัว ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวอันนี้ก็เป็นแค่ อ่าการันตีแล้วนะครับว่าสามสิบเก้าหกของเราเนี่ยมันไม่ธรรมดา ใช้แล้วแน่นอนครับการันตีได้เลยครับ หัวลงดีแน่นอนเปอร์เซ็นต์แน่นอนน้ำหนักนี่ได้แน่นอนต้นได้แน่นอนนะครับสำหรับมันสำปะหลัง การันตีนะครับเจ๊หงใช้อยู่ร้อยสิบกว่าไร่นิดๆนะครับที่ใช้อยู่ขายด้วยนะครับใช้ด้วย ต่อครับ อ่ะฮะ มาถึงช่วง สามถึงสี่ เดือนนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนิดนึงเพราะปกติแล้วแถวเนี้ยครับแถวอำเภอ จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอทรายทองเนี่ย เกษตรกรในพื้นที่ จะใส่ปุ๋ยกันไม่เยอะ ใส่อยู่รองพื้นแล้วก็ใส่อยู่ประมาณช่วงสามเดือนถึงสี่เดือนหรือห้าเดือนนะฮะพอแล้วจบเพราะว่าบุกเข้าไปไม่ได้ครับต้นมันหนา แต่จะจ้างเขาบางทีเขาก็บ่นนะครับ อาจจะเรียกค่าแรงนิดหน่อยฮะ กาแฟหรือเอ็มร้อยนะครับอาจจะขวดสองขวด เดินเข้าไปในร่องนี่คือไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรประมาณนี้ครับได้อยู่ครับพยายาม ในช่วงถึงสามถึงสี่เดือนก็คือเราจะใช้สูตรอีก เหมือนกันครับเก้าเก้ายี่สิบเก้าจากสามสิบเก้าหกจากสีเขียวมาเป็นสีเหลืองเอาสีเหลืองช่วยตช่วยในเรื่องอะไรก็คือสร้างแป้งขยายหัวเร่งน้ำหนัก สะสมแป้งพวกนี้ครับหรือสูตรสิบแปด สิบแปดได้หมดเลยครับต้นหัว ได้หมดเลยทุกส่วนของของ มันสำปะหลังที่เราต้องการ ก็อยู่ที่เกษตรกรจะเลือกใช้เอาละกันว่าถนัดท้ายสูงหรือถนัดสุดเสมอ ได้เหมือนกันของเรานะครับมีเรื่องสิบแปด สิบแปดและก็เก้าเก้า ยี่สิบเก้า เท่าเดิมครับสิบสองกิโลกรัมต่อไร่ในพื้นที่ที่ใช้กัน สำหรับพื้นที่ของอำเภอปางศิลาทองนะครับจังหวัดกำแพงเพชรใช้ไม่เยอะครับลูกนึงสองไร่เหมือนเดิม ที่เกษตรกร เอาไปเอาไป หว่าน โรยไปตามโคนหรือจะฝัง ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายนะครับ ต่อครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นไร่ของเจ๊หงนะครับที่เราไปถ่ายทำกันมาแล้วก็เข้าไปสำรวจมาครับระยะประมาณสามถึงสี่เดือนหรือสี่เดือนนิดๆนะครับ ให้สังเกตดูที่ต้นของมันนะฮะ สวยงามมากครับแล้วก็ดูความสูงระดับ เจ๊หงกับมันสำปะหลังนะครับที่เข้าไปถ่ายฮะแล้วก็ดูใบมันนะครับ ใบใหญ่มากสมบูรณ์เขียวปิดเลยฮะใบ อันนี้หัวรับประกันหัวได้เลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยการันตีได้เลย เจ็ดถึงแปด ตันในพื้นที่ สวยครับ อ่าสูตรนี้ใช้เก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับที่เจ๊หงก็ใช้อยู่ เจ๊ก็จะไม่ใช้สูตรอื่นนะครับ ต่อครับ อ่าฮะเนี่ยครับ หลากหลาย พื้นที่นะครับที่เราไปติดตามแล้วก็ ไปดูแลเกี่ยวกับลูกค้า ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูนิไลฟ์คือปุ๋ยยูนิค อ่าเจมิริวันนะครับอยู่ที่ศูนย์ท่าขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งครับที่ทำมันสำปะหลังอยู่หลายสิบไร่ครับ แกไม่ได้ทำนะครับเจ๊ไม่ได้ทำให้ลูกเขยทำนะครับแล้วก็ไปถ่าย ถ่ายลูกเขยเข้ามาครับ นะครับใช้สูตรเก้าเก้ายี่สิบเก้าในช่วงอายุมันประมาณ สี่เดือนสี่เดือนนิดๆนะครับแล้วก็ ขุดมันมาโชว์อยู่หน้าร้านอาจจะเห็นกระสอบต่อกระสอบนะครับสามสิบเก้า หกกับเก้าเก้ายี่สิบเก้าตั้งโชว์อยู่ใกล้นะครับหัวโดกครับดูครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งต้นเนี่ย สามารถสร้างหัวได้หลายหัวโอ้ผมก็ไม่กล้านับเหมือนกันนะครับว่าเรามีทั้งหมดกี่หัว นะครับ แล้วก็ของเจ๊หงนะครับอีกที่หนึ่งที่เข้าไปติดตามนะครับดูครับดูต้นนะฮะเลอะเลยฮะ หัวมันสวยมากครับโอ้โหเจ๊ดิอ้าปากค้างเลยครับ เป็นไงฮะ สุดยอด ตามต่อครับเดินหน้าฮะ นี่ครับ ก็ลงไปพื้นที่ที่ใช้แล้วก็ลองไปพิสูจน์กันขูดออกมาบางทีก็เอามาโชว์ในงานบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันของลูกค้าทั้งนั้นนะครับที่ใช้ปุ๋ยของยูนิคของเรา เนี่ยครับการันตีได้เลยครับใช้ได้เลยครับเกษตรกรท่านใดที่กำลัง อยากจะมองหาหรือ มี เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆนะครับที่กำลังจะปลูกมันพรุ่งนี้ฝนตกหรือวันนี้ฝนตกพอดีโอ้พรุ่งนี้กำลังดีแล้วครับเดี๋ยวจะปลูกมันสักหน่อยกำลังหาปุ๋ยรองพื้นนะครับแนะนำลูกค้าได้เลยแนะนำเพื่อนบ้านได้เลยครับสามสิบเก้าหกของเรานี่แน่นอนรองพื้น ลูกนึงสองไร่ นะครับใช้คนหรือใช้ใช้พ่อบ้านหรือจ้างเขาหว่านก็ก็แล้วแต่ความสะดวกครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ สังเกตว่ามันสำปะหลังเนี่ยแทงหัว ดินแตกระแหงนะครับ รากยาว หัวยาวนะครับ ต่อเลยครับ อ่านี่ครับนี่จังหวัดอุทัยนะครับที่เราไปเก็บภาพมา ในงานอ่าเอ็กโปของบริษัทนะครับ นี่ครับดูครับเดี๋ยวให้สังเกตดูหัวของเราเอ่อเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอยู่จังหวัดอุทัยธานีไม่เคยทำมันได้ผลผลิต ดีอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้โห ชวนส่งเสริมให้ขุดมันนะครับผมก็ไปครับวันนั้นนะจำได้หูติดหูติดตาเลยครับ หัวลากยาวเป็นเมตรสองเมตรนะครับ อาจจะเผลอๆเอ่อถ้าอยู่แปลงข้างๆนี่ เหมือนครับเหมือนนะครับเราจะไปลักมันเขาแล้วครับความหัวยาวครับหัวยาวจริงๆครับ เป็นเมตรนะครับแล้วก็หัวนึงนี่ก็ การันตีได้เลยประมาณ รวมๆยี่สิบโลครับ นี่ครับ ปลื้มยิ้มแก้มปรินะครับ อ่าต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ บทพิสูจน์ หลายๆเจ้านะครับที่ ได้ใช้ปุ๋ยยูนิคสามสิบเก้าหกของเราแล้วก็เก้าเก้ายี่สิบเก้า อาจจะมีถึงขนาดไปถ่ายทำวิดีโอกันนะครับว่ามันในพื้นที่เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสร้างกระแสเหลือเกินว่าปุ๋ย ยูนิไลฟ์มาใหม่ช่วงฤดูกาลแรกๆเนี่ยโอ้โหทำให้คนตกอกตกใจทำไมเจ๊หงทำมันแล้ว ลูกค้าเจ๊หงทำมันแล้วทำไมถึงได้ดี เยอะจัง ได้ต่อตันเยอะจังโกหกหรือเปล่า เราก็ลงพื้นที่ครับไปเก็บภาพไปเก็บวิดีโอกันเลยครับแล้วก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับติดตามไปด้วยครับเพื่อไปดูพิสูจน์ อันนี้เป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับมี มันสายพันธุ์ใหม่นะครับห้อยบัวเก้าสิบที่อยากจะแนะนำลูกค้าที่สนใจ หัวดกครับ น้ำหนักดีแป้งดีเปอร์เซ็นต์ดียี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเป็นที่ต้องการของ โรงแป้งเลยนะครับ ก็มาต่อยอดแล้วก็ได้ผลผลิตดีด้วย ต้นก็สวยครับสามารถต่อยอดได้อีกนะครับ อ่าต่อเลยครับ เนี่ยครับสบายใจได้ครับปุ๋ยดีผลผลิตเกินคาดนะครับเกินที่ไร่ที่นาอ่าดูเจ๊หงครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ สวยมากครับดูหัวครับ นี่ ในพื้นที่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับการันตีได้เลยว่าปุ๋ยเราเนี่ย เยี่ยมยอดนะครับ สุดๆเลยครับสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ต่อเลยครับ นี่ครับโอ้โห เยอะครับ ลงทีเป็นพันนะครับพันสองร้อยลูกเต็มพ่วงครับเจ๊บอกหกร้อยไม่ลงครับเสียเที่ยวลงทีต้องลงพันสองระดับเจ๊นะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้ฝนลงมาแค่ไม่กี่วันนะครับลูกค้าก็ มามาเอาไปหลายร้อยลูกครับเพื่อเอาไปรองพื้นบ้างแล้วก็เอาไปใส่ช่วงประมาณเดือนสองเดือนก็มีนะครับนี่ครับหลากหลายเหลือเกินกองทุนนะครับ โอ้ที่ที่อ่าขออนุญาต เล่าความนิดนึงกองทุนหมู่บ้านทรัพย์ใหญ่โอ้เป็นกองเป็นเงินที่ค่อนข้างจะหลายล้านนะครับ เป็นเกษตรกรในพื้นที่จะก็จับกลุ่มกันแล้วก็ได้เงินกองทุนจากรัฐบาลมา เคยใช้ปุ๋ยใช้ยาจากที่อื่นมาเนี่ย มันไม่ได้ผลนะครับปุ๋ยแบรนด์ดังทั้งนั้นนะฮะ รองพื้นแล้วใส่แล้วก็สามตันนะครับเต็มที่ในพื้นที่สูงสุดเลยโอ้โหแบบหืดขึ้นคอเลยครับ สี่ตันก็โอเคก็ถือว่าดีแล้วครับในพื้นที่เขาตรงนั้นอ่ะ ยูนิไลฟ์ก็มีโอกาส ได้เข้าไปครับแล้วก็เราเข้าไปนำเสนอแล้วก็มีลูกค้าบางท่านเข้าไปทดลองใช้กันเขารู้สึกว่าเออเอ๊ะมันดีนี่ยี่ห้าโลได้แท้แต่ทำไม เอ่อเวลาขุดออกมา หัวมันดีจัง เออต้นสมบูรณ์จัง ทีนี้มันก็เป็นข่าวเป็นข่าวครับในพื้นที่เลยในกองทุนหมู่บ้านทรัพย์ใหญ่ว่าเออ อยู่ไรมีปุ๋ยดีอ่ะมาใหม่แล้วยี่ห้าโลด้วยไม่หนัก ฉันก็หว่านได้ ทีนี้ก็เลยเราก็เลยแบบเอ่อเข้าไปในเรื่องของการ แนะนำแล้วก็ลองสาธิตแล้วก็ ให้ใช้ในพื้นที่ก็เกิดติดใจกันครับ ทีนี้คณะกรรมการของกองทุนหมู่บ้านทรัพย์ใหญ่ก็เลยปกตรงลงใจเลยครับว่า เอานี่เนี่ยมันยูนิไลฟ์เลย เป็น จับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยครับใช้ปุ๋ยของยูนิไลฟ์เลยครับ ก็ ทำให้ปุ๋ยของยูนิไลฟ์ก็คือเกิดดังในพื้นที่ขึ้นมากองทุนหมู่บ้านทรัพย์ใหญ่ก็หลายท่านหลายสมาชิกอันนี้ที่ยืนอยู่นี่เป็นคณะกรรมการทั้งนั้นนะฮะ ทั้งเลขามั่งเฮเลนยิกมั่งการเงินทั้งนั้นนะครับที่อยู่นะครับใช้กันหมดทุกคนนะครับยิ้มแก้มปิครับ ก็เป็นอีก อีกหนึ่งทางเลือกที่ยูนิไลฟ์สามารถเข้าไปเขาเรียกว่าสร้างรายได้แล้วก็ อาจจะเป็นบางคนที่ สร้างหนี้สร้างสินยูนิไลฟ์ก็เข้าไปช่วย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ เยี่ยม ปุ๋ยยูนิไลฟ์เยี่ยมครับ ต่อเลยครับ เนี่ยครับ ไปหมดทุกที่ครับในเขตของจังหวัดกำแพงเพชร หมอสมบูรณ์เราก็มีนะครับ เจปิดาอ๋อนี่เป็น ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายสายงานของเจหงนะครับ ปิดร้านปีที่แล้วนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่มาร้อนแรงตอนนี้นะครับแล้วก็ในพื้นที่แถวนั้นก็เช่นเดียวกันครับมันสำปะหลังค่อนข้างจะเยอะ อกหักจากอ้อยกันมาเยอะก็เกษตรกรเลยหันมาทำมันสำปะหลังกันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับเจ๊ลง ขายดีครับในพื้นที่ ยังไปช่วย อยู่หน้าร้านนะครับไปช่วยเจ๊เขาขาย มีเกษตรกรหลายท่านที่นำเอาไปใช้แล้วได้ผลผลิตดี นะครับในพื้นที่อ่ะเยี่ยมเลยครับ เนี่ยครับ สินค้าของยูนิไลฟ์การันตีครับปุ๋ยใช้ดีแน่นอน อันนี้ก็เป็น ศูนย์นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ท่าขึ้นนะครับเกษตรกรท่านไหนที่เข้ามาอยู่ในห้าสิบสาม user นะครับจะอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร สนใจอยากจะได้ปุ๋ยก็เนี่ยครับบริวารการเกษตรกับศูนย์โพทอง อยู่ที่อำเภอปางศิลาทองนะครับของเจ๊หง ไปใช้บริการได้ครับ สินค้าของยูไลฟ์เพียบเต็มร้อยครับ สองศูนย์ เลือกได้เลยนะครับ นี่ปุ๋ยของเราการันตีได้เลยครับ อ่า โอเคครับผม อ่า ก็เป็นอีก หนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งผลงานที่ ยูนิไลฟ์สร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยนะครับ ที่ไม่ธรรมดาออกมาให้เกษตรกร ได้ใช้กัน และที่สำคัญก็คือ ลูกไม่ใหญ่นะครับใช้และผลผลิตดี เนื้อปุ๋ยเต็มเม็ดเต็มกำลังครับ ลงพื้นแล้วทำงานทุกเม็ดครับปุ๋ยยูนิไลฟ์ไม่ต้องกลัว และยิ่งได้ เกษตรกรนี่ได้เห็นการสาธิตของปุ๋ยนี่ ทุกคนนะครับเปิดใจ แล้วก็ พอใจในผลงาน นะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับห้าสิบสี่ user ที่เข้ามารับฟัง นะครับเกี่ยวกับการ ใช้ปุ๋ยยูนิคในไร่มันสำปะหลังนะครับสงสัยตรงไหนก็ สอบถามได้เลยนะครับ โอเคครับ